กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง กราบสวัสดียามเที่ยง กราบสวัสดี FC เบิดสู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน บ่ว่าสิเป็นทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศเนาะ และกราบสบายดี FC บ่าวก้อยเบิดสู่คู่สู่คน และ FC สาวลีต้าเนาะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวเบน ให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆ ท่าน มื้อนี้บ่าวเบนสิมาขึ้นมะพร้าวพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิขึ้นได้หรือบ่พี่น้อง ก็สิมาลองเบิ่งพี่น้อง แต่สมัยก่อนเนี่ยเคยขึ้นอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ กกสูงสมควรอยู่พี่น้อง เจ้าสิขึ้นบ่
เอาขึ้นบ่ได้แล้วเฮาตอนนี้ เฮาขึ้นบ่ได้ตอนนี้ เว้าซื่อ
คือบ่ได้ ข้อยสิลองล่ะ
อย่าลอง
มาพี่น้อง มาพี่น้อง บาดนี้มาลุ้นเบิ่งว่าสิขึ้นได้บ่พี่น้อง
อ้าวพี่น้อง สิเชิงเบิ่งนะพี่น้อง เจ บ่ต้อง เฮาก็ต้องติดตามไปเทื่อละหน่อยแล้วเนี่ย เออ ขึ้นไปแล้วนะ ขึ้นแล้วเด้อพี่น้องเอ้ย วิธีขึ้นนี่มันขึ้นไว้นั่นนะพี่น้องเอ้ย อย่าพาวพังได้ แล่นขึ้นโลด แค่มันเป็นคนก็ดี อันนี้เป็นมนุษย์ ก็เลยเอามือเอาตีนกระดับกระดับขึ้น แค่เป็นลิงเนี่ยมันแล่นได้ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง หากบ่สูงดอก ไกลเติบ หลาย โอ้โธ่ วาย วาย ผ้าพันเลย โจมไปนำ เบิ่งดู วิธีพันไม่ได้เนาะ ว้าย ลงแล้วพี่น้อง มันแตกแล้วพี่น้อง โอ้ย มันถืกหินนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งก่อน หมุนหา ใช่ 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 โอ้ ดู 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 อันนี้มะพร้าว นั่น นั่น อันยังมันแฉงหนึ่ง อันบักน้อยๆ นี่มันอยู่นี่เนาะ อ้าว บักน้อยๆ โจมขึ้นดู อันนี้น้อยนี่โจมดู โจม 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 เออ โจมขึ้น โจม โจมขึ้นดู เอายก เอามันน้อยอีหลีได้บักนี่นะ
สวัสดีพี่น้อง พ่อแม่ยังอ่อนอยู่
พอดีขูดวะ น่าจะพอดีขูดนะ
พอดีดิ
พอดีขูดใส่น้ำตาลไง
โอ้ย
พอดี พอดีไปทันเลย
มึงเบิ่งหา เบิ่งหา
นี่ นี่ นี่
มันใกล้ ฮะ พอดีพี่น้อง แซ่บแซ่บพี่น้อง มะพร้าวน้ำอ่อน
อ๋อ ขูด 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 ขูด
ไป ไป พอดี
เนาะ
เมื่อยพี่น้องเอ้ย คันสูงกว่านี้ก็ขึ้นบ่ได้พี่น้อง เพราะมันก็ล้มพี่น้อง ก็ยากแน่พี่น้อง
กินแล้วมี หัวหน้านาวิน ไปใส่รถไถแก่เมื่อหัวหน้า
สวัสดีพี่น้อง สวัสดีเป็นสุขุสุนสูงหม่องสุบอน ข้าวอ่อนพี่น้องเอ้ย กินแต่มั่งเที่ยงแล้ว มากินข้าวอ่อน มาเด้อเบิดสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเนาะ บ่ว่าสิเป็น FC ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางต่างประเทศ สบายดีสุผู้สุคนเด้อ โอ้ย ส่งกันดิ <laughs> ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง โอ้ย ใส่บ่วงมันลึกเลย
เป็นระเบียบบ่ เดี๋ยวให้ภาษี ภาษีบ่แม่นบ่ จะให้บ่เป็นไปเว้าแล้ว ถ้าเสียภาษี เป็นอะไรพี่น้อง ว่าจะกินให้เขาเบิ่งเนาะ
ทำของมันมาแล้ว นี่
เอาหัวใจตั้งหัวมากินนี่เนาะ พอดี พอดีแซ่บๆ เลย พอดีโคตร ใส่น้ำตาลเข้าไปนะ
อ่ะ บัดสิเมือกินต้มไก่พี่น้องบัดนี้
หัวหน้า
พักเที่ยงพี่น้อง
มาพี่ขึ้นรถไถหัวหน้า
กินข้าว
ก่อนเพิ่นว่า
กับแกงไก่พี่น้อง พักเที่ยง
ไว้รถไถก่อน
มีแฮงกินน้ำข้าวเลยพี่น้องเอ้ย กินตอนพี่น้อง บ่ทันได้กินน้ำดอก
ไอ้เสียหำมา
แกงเนาะนี่เนาะพี่น้อง แกงใส่หมากฟัก ขั่วซอยพี่น้อง แกงกินเที่ยงพี่น้องเอ้ย ลมพี่น้อง แกงอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ย หมากหนึ่งมันแตก รอแต่ถ้ากินบัดนี้พี่น้อง ถ้าเบิ่งถ้าชมตอนกินพี่น้องเอ้ย น้องมาพี่น้องมาบัดนี้
ดื่มเหล้าเมาสุรา
แกงไก่ใส่ฝักพี่น้อง <coughs> มาเด้อ FC ทุกคู่ทุกคนสู่หม่องสู่บ่อนเนาะมากินข้าวเที่ยงพี่น้องเอ้ย
เฮาเฮงมักและข้าวกล้องนี่
มาพี่น้องมามาเพื่อสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศเนาะ
เด็กน้อยเขาบ่กินได้นี่นะ
ทุกๆจังหวัดในไทยทุกๆแขวงในลาวพี่น้อง
เฮาสิกินเด้อ
มาพี่น้องมามามา เบิดสุขุสุคน โอ้ย
นี่ก่อนก็
เอาไป
จอกมือได้พี่น้อง
ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะผู้บ่กินเหล้าเมาสุราพี่น้องกับการเป็นการจิบเล็กน้อยพี่น้อง บ่ได้คอยนะกระเพาะคอยขึ้น
กินแทนจ้ะ
มาพี่น้องมามาเบิดสุขุสุคนพี่น้อง
อยากกินบังคับนะ
โอ้ตัว
แกงไก่
แกงไก่ใส่บงฝัก
มักผักเอามักโบราณได้
ผักกินสร้างบ่
มักผักนะปุ๊บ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 นั่นนั่นน้อยเดียวลูก
มันแซ่บ
มันเป็นผักนั่นเลย มักผักนิดน้อย ผักป้อม
อืม
สองคนก็สองถ้วย มันยากได้ มักถ้วยได้ยืนช่วยนั่น ไม่หลายดอกคนก็ดี
คน
ได้กินหัวพี่น้องเอ้ยมื้อนี้น่ะบ่จักแนวว่าเลยพี่น้องเอ้ย
กินตัวแล้วพี่น้อง
มันไม่นะพี่น้องเออกินว่าเช็ดผู้เดียวว่ากินไก่ผู้เดียวว่ากินบ่แซ่บ กินสองคนแค่นี้มันแซ่บ
เมื่อมันกระลำแล้ว
อืม
อ้าวที่เก่าขวางกันนะพี่น้องเอ้ย ธรรมดาก็อยู่ข้างนี้นะเนาะ
เยอะแล้ว
อยู่เอาอยู่เอาบ่ยาก
เขาก็ว่าอยากแห้งเลย
ฮ้อนฮ้อน
เฮ็ดในแปลกประหลาดเขาให้ม่วนเนี่ย
ขอให้เบิ้ล ของเบิ้ลเบิ้ลเปิดนะ
นะ หน้าไปเด้หน้าในเป๋ หน้าในเป๋เลย มาปลูกเลย
เจ็บเนาะตัวไผตัวมันก็ดี
อันผู้นั้นเพิ่นเห็นเพิ่นก็บ่เบิ่งแล้ว
น่า แดดแล้วพี่น้องเอ้ยบ้านนี่
น่า
ฮ่า
ข้าวเข่งแดดเลย
อืม
มีบนเช้าละมั่งเลยกินข้าวเข่งแดดละ
กินกลางแจ้ง
มากแล้วไม่ได้ปลุกดอกพี่น้องเอ้ยมากซื่อ
เยอะแล้วล่ะ นั่นล่ะ สองดอกไปนั้น
มั่งให้นอนที่ดินไว้ก่อน
ดอกแบบเดียวกันสองอัน สองดอก
มันนี่ก็สมมาพอควรแหละพี่น้องก็ขอบุญขอบคุณทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องบ่าวเบนให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกๆท่านเด้อบ่ว่าจะเป็นทั้ง ฝั่งไทยฝั่งลาวทั้งต่างประเทศ <coughs> ที่เข้ามาติดตามรับชมมาอุปถัมภ์ค้ำชูก็อยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยเงินทอง ก็พบพ้อกันใน คลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีพี่น้อง
สบายดี อาสบายดี
สบายดีพี่น้อง
จบเลยนะพี่